สวัสดีจ้า สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุขคนนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องน้องมิ่งดั้มซิ่งนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาบุกทีมงานน้ำกรีนนะคะ สุดยอดไปเลยโอเคค่ะ เราสิมาเบิงรถไถนะคะวันนี้เสี่ยเต้ยนะคะ เสี่ยเต้ยก็คือเก่า มีสาวมามามาอยู่น้ำคือเก่า เห็นจังสิ เสียบ่อ่ะ อันนี้มาแต่เช้าแล้วนี่ อ๋อ มาแต่เช้าแล้ว มีสาวมาเฝ้าแต่เช้าเลยอ่ะ ดื้อดื้อ ดำกรีนมาแล้วค่ะ บ่ออยู่ตรงนู้นนะคะ เข้าไปอีก นิดนึง ไม่นิดหรอกเยอะอยู่ ตรงเห็น ตูดมันสีขาวๆไหม ตูดรถสีขาวๆอยู่นั่น นะฮะ ปากบ่อนะฮะ ควันหวยตะลุมอ่ะเนอะจะบอก วิน่ารัก มามา เดี๋ยวเรารอเสียเต้ยก่อน ออกมาเลย อ้าว ก็ไม่เห็นโบกมืออ่ะ นู่ ไก่ย่าง มา <laughs> ดันดักสักหน่อยละกัน เจ็บดักไหมเนี่ย <laughs> อะไร ก็อยากมาแหละเนาะ เออ มาก็ไม่ได้เนาะ มาก็ไม่ได้อ่ะ ไปเลย อย่าติดนะ เดี๋ยวมีช็อตเด็ด อย่าติดนะ อย่ามี เดี๋ยวมีช็อตเด็ด โอ้ยติดกระจก เบิ่งเห็นไหมรถสีคันม่วงเขามาแล้ว ไม่น่าโดนดันด่างเลย พี่ก็ถามหาเสื้อด้วยนะคะ คือเสื้อน้องมิ่งดั้มซิ่งยังรอบสองนะคะทุกคน ก็มารอบแรกหมดแล้วนะคะแจกพี่ๆทีมงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็พี่คนนี้ยังไม่มาเราตอนแรกเราก็เลยยังไม่ได้นะคะ ก็มิ่งก็จะรอทำเสื้ออีกนะคะ รอทำอีกนะคะ ทุกคนค่ะ ก็รอบแรกก็หมดไปแล้วรอบสองยังไม่มานะคะ เอ่อ แล้วมิ่งจะออกยังไงเนี่ย <laughs> ตอนแรกมิ่งขี่มาทางเนี้ย แต่เขากบไปแล้ว มีทางออกไหม มีเลยเนาะ ก็ต้องมีเนาะ มั้ง ต้องมีแหละ จะบอกว่าต้องบุกป่าฝ่าดงไปฝั่งโน้นนะ อ้อมไปนี่ ก็ทันเสียมิมล้อเล็กนะฮะ ครับ อ้าวไม่ใช่เขาเข้าสองทางเหรอ เราไปเข้าฝั่งเดียวอะ โอเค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  อืม เน่ <laughs>
เออต้องไป ไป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  ไปนะ
อยากทำหน้านิ่งแล้วแบบ ดูแบบเข้มๆแบบเหมือนคนผู้หญิงคนหนึ่งแล้วแบบ แบบมีความ เขาเรียกว่าไงอ่ะ หน้านิ่งแล้วน่ารักอ่ะนิ่งแบบหน้านิ่งแล้วแบบเอออะไรเงี้ยทุกคนแบบ เออแล้วก็ พอแล้วพอแล้ว ปกติก็ไม่ค่อยทำหน้านิ่งเท่าไหร่นะคะ อย่าว่ามิ่งหยิ่งนะอย่าว่ามิ่งหยิ่งเด้อมิ่งไม่ได้หยิ่งมิ่งแค่ไม่รู้จักมิ่งก็เลยไม่กล้าพูดด้วย ใช่ไหมมิ่งไม่รู้จักมิ่งก็เลยไม่กล้าพูดเท่าไหร่อ่ะแต่ถ้ามิ่งสนิทนะคะก็ <laughs> โอเค ตามนั้นนะคะ จ้า โอเคค่ะทุกคนค่ะก็ค่ะก็พามาดูที่เทนะคะทุกคนค่ะก็โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้น้องมิ่งดั้มซิ่งด้วยนะคะ วันนี้ก็ นี่ ไม่ได้เอารถ อ่าหากินมานะ กุญแจมันหลุดนะคะขี่ไปแล้วมันจะหลุด นี่มิ่งก็เลยทำอันนี้ขึ้นมาโอเคแจ๋วเลยแจ๋วเลย คืออย่างนี้เลยอย่างนี้เลยโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ